เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับแน่นอนว่ามีหลากหลายความเห็นเหลือเกินว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาจะรอดไหมคุณเศรษฐาจะไม่รอดไหมหลากหลายความเห็นมากเช่นเดียวกับอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยท่านก็บอกเอาจริงๆมันก็ออกได้หลายหน้าแหละนะฮะท่านก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแหละแต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยเหมือนจะว่าอาจารย์ปริญญามองว่าโอกาสรอดอาจจะมากกว่าเพราะอย่าลืมว่า ขั้นแรกที่ศาลต้องพิจารณาคืออะไรต้องพิจารณาก่อนว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือเปล่าอันนี้ช็อตแรกนะฮะอาจารย์ก็เลยชี้เห็นว่าหนึ่งช็อตแรกเลยก็คือว่าต้องดูก่อนว่าคุณสมบัติของคุณพิชิตเนี่ย ผ่านไม่ผ่านสมมติคุณสมบัติของคุณพิชิตไม่ได้นะครับนั่นแปลว่าขาดคุณสมบัติแล้วก็ไปต่อที่คุณเศรษฐาที่แต่งตั้งคุณพิชิตมาอีกทีนึงเนี่ยว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมไหมอันนี้ช็อต2ถ้าผิดจริยธรรมอีกต้องไปดูว่าร้ายแรงหรือเปล่าอาจจะผิดก็ได้แต่อาจจะไม่ได้ร้ายแรงก็ยังรอดอยู่ดีก็อย่างเงี้ยแนวโน้มก็อาจจะรอดมากกว่าหรือไม่อาจารย์ก็พยายามจะฉายภาพให้ดูลองฟังดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันออกได้หลายหน้าแหละเพราะอาจารย์ปริญญาบอกว่าที่ผ่านมามันยังไม่เคยมีการวางแนวคำวินิจฉัยเป็นบรรทัดฐานมาก่อนนะ
ข้อต่อสู้ตรงนี้ของคุณเศรษฐาเนี่ย ว่า ในเมื่อเรื่องนี้ศาลยังไม่เคยวินิจฉัยมาก่อน นะครับซึ่งก็ถูกแล้ว
ค่ะ
ถึงทนโดนร้องไงใช่ไหมฮะเพราะถ้าเกิดเคยวินิจฉัยมาก่อนคุณเศรษฐาคงไม่กล้าตั้งหรอก หรือเคยวินิจฉัยมาแล้วว่าไม่ขาดคุณสมบัติก็คงไม่มีใครไปร้องถูกไหมล่ะ
อืมอืม ค่ะ
มันไม่มีเหตุมันไม่มีในแง่ตรรกะเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่าในแง่ของในทางกฎหมายเนี่ยมันก็เปิดประเด็นให้มีโอกาสต่อสู้ไง ว่าเขาก็ทำไปโดยสุจริตใจ
แต่มันก็เปิดให้ตีความได้ออกได้ทั้งสองหน้าขึ้นอยู่กับว่าศาลจะ
สรุปคือมันอย่างนี้ฮะ มัน
พิจารณายังไง
ต้องบอกว่าอยู่ที่การลงมติ
ค่ะ
คือเขาลงมติก่อนศาลลงมติก่อนแล้วค่อยเอาคำวินิจฉัยของส่วนตนแนวทางแต่ละคนมารวมกันเนี่ย แล้วกลายเป็นคำวินิจฉัย กลาง ของเสียงข้างมากเราต้องเข้าใจวิธีการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่การตั้งประเด็นมาแล้วก็คุยกันจนได้ข้อยุติในทางกฎหมายนะครับท่านตั้งประเด็นมา ว่าจะวินิจฉัยเรื่องนี้ แล้วแต่ละคนก็อาจจะบอกแนวทางว่าแต่ละคน คิดเห็นประการใด นะในเรื่องนี้ วินิจฉัยอย่างไรแล้วท่านก็ลงมติเลย
อืม
นั้นเสียงข้างมากไปทางไหนเนี่ย ก็ไปทางนั้นแต่บิ๊กป้อมคงไม่
นี่ฮะคืออาจารย์ปริญญาพยายามจะชี้ให้เห็นว่าคือด้วยกระบวนการเนี่ยศาล9ท่านเนี่ยจะใช้วิธีการลงมติก่อนเหมือนโหวตก่อนพอโหวตเสร็จปุ๊บก็จะรู้แล้วว่าเสียงข้างมากเนี่ยไปในทางไหนแล้วค่อยไปลงรายละเอียดในคำวินิจฉัยโหวตก่อนเขียนคำวินิจฉัยทีหลังอาจารย์ก็เลยมองว่าด้วยกระบวนการลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตุลาการแต่ละท่านว่าจะตีความกฎหมายเนี่ยอย่างไรในเรื่องของจริยธรรมนะครับซึ่งขั้นตอนการวินิจฉัยนี่แหละครับตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ระบุนะครับว่าก็จะต้องมีการลงมตินะฮะว่าตกลงแล้วคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับที่แต่งตั้งคุณพิชิตเนี่ยนะครับคุณพิชิตขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีไหมหัวข้อก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ หากพิจารณาว่าตัวคุณพิชิตขาดคุณสมบัติจริงๆอันนั้นจึงจะนำไปสู่การลงมติต่อในเรื่องที่2นะฮะคือมติเรื่องแรกก็ต้องลงก่อนว่าคุณพิชิตขาดคุณสมบัติไหมโอเคถ้าคุณพิชิตขาดคุณสมบัติจริงๆก็ลงมติต่อในหัวข้อถัดมาว่าอ้าวแล้วการที่คุณเศรษฐาในฐานะนายกเนี่ยไปแต่งตั้งคุณพิชิตมาเป็นรัฐมนตรีทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยนะฮะถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่นะครับซึ่งการลงมติมันก็ออกได้หลายทางไม่ว่าสมมติอาจจะออกว่าไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมเลย หรือลงมติว่าฝ่าฝืนจริยธรรมจริงแต่ไม่ได้ร้ายแรงอันนี้ก็รอดนะฮะอาจารย์บอกว่าต่อให้ บอกว่าฝ่าฝืนแต่ไม่ใช่ร้ายแรงก็รอดเพียงแค่อาจจะรอดแบบใช้คำว่าเป็นมลทินมัวหมอง หรือถ้าเกิดไปสุดทางเลยไม่รอดนี่ก็คือลงมติว่าท่านเศรษฐาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงนะฮะอันนั้นเป็นช่องทางเดียวที่จะทำให้คุณเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นอาจารย์ปริญญาก็บอกว่าหากมองในมุมคนที่ติดตามการเมืองถ้าไปเทียบกับคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยดูแล้วรอบนี้โอกาสรอดของคุณเศรษฐามีมากกว่าแต่การรอดก็ต้องไปดูว่าคำวินิจฉัยว่าออกมาในทำนองว่าถ้าบอกฝ่าฝืนเนี่ยนะฮะร้ายแรงไหม ถ้าไม่ถึงขั้นร้ายแรงแม้จะรอดแต่ก็อาจจะเป็นมลทินมัวหมองต่อตัวคุณเศรษฐาต่อไปแม้ว่าคำเหล่านี้อาจไม่มีผลในการที่จะมีคนไปยื่นร้องตัวคุณเศรษฐาในข้อกฎหมายอื่นแต่สุดท้ายอาจจะกลายเป็นลักษณะให้ฝ่ายค้านเนี่ยไปอภิปรายต่อในอนาคตครับ
คนที่เขาติดตาม สถานการณ์ทางการเมืองนะครับเขาก็วิเคราะห์กันว่า ถ้าเทียบกับก้าวไกลโอกาสรอดยาก คุณเศรษฐาก็กลับกัน โอกาสรอดมากกว่าไม่รอดแต่ว่าการไม่รอดการรอดเนี่ยต้องดูด้วยนะครับ ว่าคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นยังไง เกิดคำวินิจฉัยออกมาประมาณนี้นะ แม้ว่าจะไม่สมควร ที่ไปตั้งคนซึ่งเคย โดนคำสั่งศาลจำคุก6 เดือน แม้ว่าจะเข้าข่าย ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม เรื่องความซื่อสัตย์เรื่องเอาประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ราชการ นะไปตั้งคนซึ่งเคยถูกจำคุกมา อย่างเงี้ยนะ แต่ ก็ไม่ถึงขนาดร้ายแรง ดังนั้นก็จึงไม่พ้นตำแหน่ง
ค่ะ
สมมติมีคำอย่างนี้เข้ามาเนี่ยก็ถือว่ามีความเป็นมลทินมัวหมองละ ฝ่าฝืนจริยธรรมนะ
อืม
เพียงแค่ไม่ร้ายแรง
ค่ะ
คือต่อให้หลุดคือถ้าคุณพิชิตขาดคุณสมบัติเนี่ยคุณเศรษฐาหนักละ คือต่อให้หลุดก็อาจจะมีคำพวกนี้ติดมา
เพราะฉะนั้นนะฮะอาจารย์ปริญญาก็มองว่าโอเคละถ้าให้ ดูรอบนี้โอกาสรอดคุณเศรษฐามากกว่าที่จะไม่รอดทีนี้ถ้าสมมติรอดจริงๆพรุ่งนี้ step ต่อไปนะครับ ก็คงจะมีการปรับครม.ตามมาเพราะฉะนั้นอาจารย์ปริญญาก็วิเคราะห์ตรงนี้นะฮะว่าจริงแล้วตัวแปรสำคัญเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่คุณอนุทินนี่นะครับจะเข้ามาหรือไม่เข้ามานะฮะคืออำนาจการต่อรองของฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยอันนี้มีมากอยู่แล้วอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ว่าอาจารย์ปริญญาอยากชี้เห็นว่าทางฝั่งของพลังประชารัฐต่างหากที่มันจะมีความสั่นคลอนเกิดขึ้นชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าโผล่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ในพรรคพลังประชารัฐตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นเอกภาพมีการบอกว่าไปตั้งพรรคกล้าธรรมขึ้นมาเป็นการเตรียมการอะไรหรือไม่แล้วก็ต้องไปดูว่าร้อยเอกธรรมนัสตกลงแล้วจะมีลักษณะเอ็นเอียงไปฝั่งไหนมากกว่ากันระหว่างฝั่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคกับฝั่งคุณทักษิณชินวัตรนะฮะแล้วก็ต้องมองด้วยว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะคิดว่าอยากจะปรับพลังประชารัฐออกจากครม.แล้วก็อาจจะเก็บเฉพาะกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสไว้หรือไม่เพราะถือว่าเป็นหอกข้างแคร่หรือเปล่าฮะ
ถ้าหากว่า คุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับมองไปถึงจุดนั้น นะครับว่าต้องเอาบิ๊กป้อมออก จากรัฐบาล ผมถามว่าบิ๊กป้อมเนี่ย พรุ่งนี้อยากให้คุณเศรษฐา รอดหรือร่วง ถ้าคุณเศรษฐารอดปรับครม.
แล้วเอา
บิ๊กป้อม
ออก
ต้องออก ขณะที่กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสอาจจะมาเป็นพรรคใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ คืออาจารย์มองว่า
ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าถ้าหากว่า พลเอกประวิตรกำหนดได้ นะครับก็คง ไม่อยากให้แค่ปรับครม.ละ นึกไหมครับอาจจะต้องไปถึงเรื่องนายกคนใหม่
อืม
มันทำให้ มันก็เลยมีความซับซ้อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าอย่าลืมว่าพลเอกประวิตรก็เป็นคสช.มาเป็นคนเลือกสวมา
ค่ะ
นะครับซึ่งสวเลือกใครล่ะเรื่องกออิสระ เลือก ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ทราบว่ามันมีความยึดโยงอะไรบางอย่าง
อืม ค่ะ
หรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อว่าคุณเศรษฐายังน่าจะรอดอยู่แต่บิ๊กป้อมคงไม่มี
นี่ฮะแล้วเมื่อถามว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับพลังประชารัฐออกจริงๆเนี่ย ก็ต้องเอาพรรคอื่นมาเสียบแทนไหมที่มีข่าวว่าเอาประชาธิปัตย์เข้ามาคืออาจารย์ก็วิเคราะห์ตรงนี้นะครับว่ามันก็มีได้หลายแนวทางครับก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะถ้าเกิดว่าไม่ได้ดึงประชาธิปัตย์เข้ามา พลังประชารัฐก็อาจจะแตกเป็นสองส่วนหรือเปล่านะครับแล้วอาจารย์ก็มองว่าการวินิจฉัยของศาลเนี่ยจริงๆถ้าถามว่า จะต้องยึดหลักนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์มากกว่ากัน อาจารย์ปริญญาบอกว่าถ้าเกิดว่าหากใช้หลักนิติศาสตร์หลักกฎหมายเพียวๆเลยเนี่ยโอกาสรอดคุณเศรษฐามีสูงกว่าการยึดหลักรัฐศาสตร์ครับที่จะมองถึงเรื่องการปรับครม.การวางตัวนายกเป็นปัจจัยร่วม แต่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีชื่อใครที่เป็นนายกที่ดีกว่าคุณเศรษฐาหรือไม่แล้วก็เชื่อว่าคุณทักษิณเองก็อยากจะให้คุณเศรษฐาไปต่อเพราะมองว่าตอนนี้หากคุณเศรษฐานี่ไม่ได้ไปต่อก็เท่ากับว่าเหมือนกับพรรคเพื่อไทยเองก็เสียอำนาจในการต่อรองนะเพราะว่าทางฝั่งภูมิใจไทยก็มีอำนาจต่อรองมากขึ้นพรรคร่วมก็มีการเคลื่อนไหวมากขึ้นสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับศาลในวันพรุ่งนี้ว่าจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรนะครับ